สวัสดีสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านครับเจอกันอีกแล้วครับกับหนุ่มน้ำมนต์คนบ้านนาเช่นเคยครับวันนี้ผมพาเพื่อนๆมาเอารถไปใช้อีกสามคันมาเลือกกันครับนี่คือเจ้าตัวตอนเดียวมีทั้ง Isuzu และ Toyota นะเพื่อนนะเป็น cargo box ทรงทึบนะมีทั้งทรงประมาณเมตรเจ็ดสิบกับสองเมตรสามสิบสองคันเดี๋ยวผมพาดูทีละคันแล้วที่สำคัญคือเป็นราคา flash sale หรือราคาโปรโมชั่นพิเศษสำหรับคนที่อยากได้รถที่ราคาไม่สูงมากมา คันนี้นะเพื่อนนะ จะบอกว่าขายตามสภาพที่ผม พาเพื่อนๆดูนะขายตามสภาพนี้แต่ที่สำคัญคือมีใบเคลมให้เราสามารถไปเคลมได้เลยโอเค มาดูครับโครงสร้างดีทั้งหมดนะแต่มีตำหนินิดๆหน่อยๆนะครับเนี่ย อันนี้คือน็อตไม่มีขันเลยนะครับเพื่อนดู เครื่องยนต์ไม่ต้องพูดถึงเดินนิ่งๆเนี่ย เพจเดิมๆนะครับเพจเดิมๆนะ เพื่อนๆดู เครื่องฟิตมากนี่คือ Isuzu Spark ตอนเดียวปีสิบเก้าเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพันหกร้อยหกสิบหก กิโลเมตรโดย คร่าวๆและที่สำคัญราคาโปรโมชั่นแค่อาบไม่ถึงว่าแค่ล้างให้เฉยๆในราคานี้นะ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเอาไปใช้กันครับมา ไปดูในส่วนของ เอกสารเลยเพื่อนๆเดี๋ยวพาอ้อมไปทางนู้น ดูเอกสารก่อนคันนี้แอร์ไม่ค่อยฉ่ำนะ แอร์ไม่ค่อยฉ่ำเลยครับขายตามสภาพนี่ ปีสิบเก้าดูเลยนะครับ หนึ่งจุดเก้า หนึ่งร้อยห้าสิบมาลำดับที่หนึ่ง เนี่ยภายในเป็นแบบนี้นะครับ ก่อนออกไปผมล้างให้นะครับล้างแต่ไม่ได้แบบฟอกเบาะอะไรขนาดนั้นนะก็คือล้างธรรมดานั้นเพื่อนนะให้นะครับ นี่นะครับ เพื่อนดูนะโครงสร้างดีหมดนะ ล้อจริงๆแล้วเป็นล้อผ่าเนี่ยอันนี้คือพอดีมันรั่วเขาก็เลยเปลี่ยนจากล้อธรรมดาไปอยู่ที่เป็นอะไรยางอะไร นี่ นะครับ นี่ล้อผ่านะครับจริงๆเป็นล้อผ่านะครับคันนี้ มาดูด้านหลังเลยนะครับ นี่ ประมาณเมตรเจ็ดสิบได้เพื่อน เมตรเจ็ดสิบนะครับ cargo box เนี่ยแข็งแรง สภาพใช้ต่อได้เลยและที่สำคัญคือพื้นเป็นเป็นสแตนเลสนะสแตนเลสพื้นเรียบสแตนเลสพื้นเรียบซีลดีนะครับเนี่ยซีลอย่างดีเลยระบบไฟใช้ได้หมดนะเพื่อนๆดูเนี่ย ไฟทงไฟท้ายสีสวยก็มีกันชนท้าย อ่าเป็นสแตนเลสนะครับตีนตาไก่ให้ด้วยนะครับรุ่นนี้คันนี้นะ โหน่าสนใจนะเพื่อนนะผมว่าเอาไปใช้งานเนี่ยไม่ไม่ต้องคิดเยอะเลยในส่วนของคันนี้นะ หนึ่งแปดเก้าเองหนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันนี่ มีคันเดียวเลยในโชว์รูมในโกดัง แม็กนี่เป็นล้อผ่าอย่างนี้จริงๆเป็นล้อผ่านะครับ เนี่ยล้อผ่ารับน้ำหนักได้ประมาณสามตัน สามตันได้นะมีแหนบลงลงแหนบให้ด้วย นะครับเพื่อน แหนบเสริมมาแล้วน่าจะข้างละ เท่าที่ผมดูนะไม่สามก็หกนะน่าจะหกมากกว่านะครับ อ่ะ ไม่หกก็เก้าประมาณนี้อ่ะนี่ภายในมาดูเอา มือหมุนนะครับเป็นรุ่น B กุญแจได้มาครบเลยเป็นพวงเลยนี่ นี่ เนี่ยเลขไมล์หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพันหกร้อยครับหกร้อยถ้วนๆแอร์ไม่ค่อยฉ่ำนะเพื่อนนะแอร์ไม่ค่อยฉ่ำเท่านั้นเองนะครับก็ไปเช็คเอา นะครับตามสภาพเลยขายตามสภาพ โอ้เป็นอีกหนึ่งคันนะครับราคานี้ แล้วที่สำคัญเพื่อนๆได้ปีสิบเก้าด้วยครับได้ปีสิบเก้าย้ำปีสิบเก้าแล้วก็ได้ cargo box ไปด้วยเฉพาะตัว cargo box ก็ราคารถแล้วเพื่อนๆอ่ะไปดูคันที่สอง คันนี้น่าสนใจมาก จริงๆมีอยู่สี่คันไปแล้วสามผมรีบเอามารีวิวพอรีวิวไม่ทันนะ เนี่ยเพื่อนๆดูนะรถเป็นหน้าหมูป่า หน้าหมูป่าเลขไมล์แค่ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า กิโลเมตร ปียี่สิบสองเป็นตัว สองจุดสี่ Entry ขายอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเป็นราคาล้างแล้วส่งมอบครับ ล้างแล้วส่งมอบมีใบเคลมให้เนี่ย มามาดู ผมดูโครงสร้างเขาแล้วนะเนี่ยไม่มีขยับเลยเครื่องยนต์ไม่ต้องพูดถึงปียี่สิบสองด้วย เนี่ยเพื่อนๆรีบได้รีบเลยนะครับคันนี้เหลือคันสุดท้ายแล้ว แบตลูกใหม่ด้วยนะครับ นี่เดิมๆโอ้โหเพื่อนๆดูเอา เครื่องยาวๆยาวๆยาวๆเลยคันนี้ แล้วที่สำคัญกล่อง cargo box สวยมากเพื่อนๆอ่ะไปดู ในส่วนของเอกสารเลย โอ้ภายในเพื่อนๆดูนี่จอ touch screen นะครับขนาดเจ็ดนิ้วนะอันนี้คือเล่นได้หมดนะ นี่เป็น touch screen นะครับ
ให้เพียงพอต่อความต้องการ
ปียี่สิบสองครับ
ของระบบสาธารณสุข
รีบมาเอาเลยครับคันนี้นี่
รวมถึงการรักษาพยาบาล
สองจุดสี่ ร้อยห้าสิบม้า
การควบคุมและป้องกันโรคติดต่อ
ลำดับที่หนึ่ง สวยๆเดินหน้าหก
และโรค
speed
การฟื้นฟูสุขภาพ
ว้าวมาก
การเข้าถึงบริการด้าน
เหลือคันสุดท้ายแล้ว เหลือคันสุดท้ายแล้วนะครับ ผมบอกเลยปียี่สิบสองเล่นกันอยู่สี่แสนกว่าเลยนะ นี่ อ่ะมาดูในส่วนของภายใน นะครับ เพื่อนดูนะ ประตู บาน ผมว่าสองเมตรสามสิบน่าจะเลยด้วยซ้ำเนี่ยสูงมากนะครับ สูงมากไฟใช้ได้หมดนะครับใช้ไฟใช้งานได้หมดเลย กันชนหลังสวยๆเลยนะครับคันนี้สวยๆเลยดูเอา ดูเอานะ มีกล้องหลังด้วยเนี่ยกล้องหลังนี่กล้องบันทึกหลังนะ เนี่ยยางอะไร ช่วงล่างสวยๆเอาละครับใครหาอยู่รีบนะครับ คันสุดท้ายเอามีเอาง่ายคืออย่างละคันที่ผมมีตอนนี้ที่รีวิวอยู่คลิปนี้มีอย่างละคันเท่านั้น เออนี่สวยๆว้าวมากนี่ เพื่อนๆดูเอานะครับด้านข้างยังแบบไม่มีรอยบุบรอยนี้มีแต่รอยครูดนิดหน่อยนะครับ เนี่ย ดูเอา
ที่จะต้องเผชิญความท้าทายจาก
หัวสวยๆรถเดิมๆครับเดี๋ยวขอ
สารเคมีตกค้างในอาหาร ที่
นี่ ดูเลขไมล์ครับเพื่อน หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันแปดร้อยแปดสิบครับ ปียี่สิบสองครับสามสี่เก้าราคานี้ล้างส่งครับ ราคานี้ล้างส่งครับมีใบเคลมให้ กุญแจได้มาครบเลยเป็นพวงเลย นี่เครื่องไม้เครื่องมืออยู่ครบนะครับนี่บลงไม่แรง ว้าวมากบันทึกก้ากล้องบันทึกหน้าหลังนะครับก็ดูเอานะครับ นี่ ว้าวมากเพื่อนๆซื้อได้ซื้อนะยางเป็นยางโหยางสวยด้วยยางโยโกฮาม่าด้วยเพื่อน โยโกฮาม่าแล้วก็ น่าจะปีใหม่อยู่นี่เนี่ยมันมืดมองไม่เห็น มองไม่เห็นใส่ดอกยางสวยๆเลยเนี่ย ตัวติ่งยางยังอยู่เลยฮะ นี่แคปหน้าจอมาได้เลยคันนี้ด่วนๆไปคันที่สามคันสุดท้ายเฟี้ยวมากคันนี้ผมบอกเลย เลขไมล์เยอะก็จริงแต่ว่าแต่งมาแสบมากนี่ ทะเบียนนี้นะเพื่อนนะ คันนี้ปีสิบเก้านะเห็นหน้าสมปีสิบเก้าไฟหน้าเป็นซีนอนมา ไม่น่าซีนอนเป็น แอล อี ดี ครับเนี่ยเป็น แอล อี ดี แต่งมาครับแต่ แต่โครงสร้าง A หมดเลยเนี่ยเพื่อนดู แต่ไมล์เยอะหน่อยนะคันนี้นะดูดูเลขไมล์กัน เนี่ยโครงสร้างเดิมหมดเลย โครงสร้างเดิมหมดเลย นะครับ สวยๆเลยเพื่อนๆดู เครื่องยนต์ ไม่ได้สตาร์ทนานครับ รถปลดระวางประมาณ สามถึงหก เดือนครับถึงจะ run-in เข้ามาหาเราไป ไปดู มีเคลมให้นะครับอ่ะนิดนึงในส่วนของคันนี้เป็นสเปคก็คือปี สิบเก้า นะ สองจุดสี่ เจ นะครับ สองจุดสี่ เจ ตอนเดียวนะครับ สองจุดสี่ เจ ตอนเดียวเลขไมล์ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นหกพันหนึ่งร้อย เจ็ดสิบสอง กิโลเมตรขายอยู่ที่ สองแสนกับ เก้าพัน ครับ สองแสนกับ เก้าพัน ครับอ่ะดูปียางให้ก่อนฝั่งนู้นไม่เห็นเมื่อกี้ยางปียี่สิบสามด้วยกู๊ดเยียนะครับ ล้อธรรมดานะครับล้อธรรมดา นะครับเจ้าของรายเดิมเขาเช่าน่าจะไปขนกล่องโฟมนะเพื่อนนะ กล่องโฟม บริษัทพลาสติกอ่ะเออนี่แหละอ่ะมาดูเอกสารครับ ปีหนึ่งเก้าเพื่อนเครื่อง สองจุดสี่ ร้อยสิบม้า ผมจะบอกว่ามันมีตำหนิก็คือหัวเกียร์หายไปไหนไม่รู้นะครับ แต่ใช้ได้นะผมบอกเลยไปซื้อหัวเกียร์มาใส่นะครับ คือรถคันนี้คือแต่งมาเลยครับเดี๋ยวผมจะบอกว่าแต่งไงมาบ้าง ให้ดูโครงสร้างก่อน สูงประมาณสองเมตรสามสิบ คันนี้เสริมดูดูแต่งไฟมาเพื่อนดูเฟี้ยวมาก แหนบน่าจะข้างละสามนะคันนี้ไม่ไม่ได้แต่งหนักมากนะครับ นะครับดู ไฟสองป้ายสีฟ้า ไฟนะครับก็มีนิดหน่อยนะครับมีรอยต้มสูงนะ กันชนหลังก็เป็นโครงสแตนเลส อ่ะมาดูนี่ ยางอะไหล่อยู่ตรงนี้นะครับ กล่องโฟมยังอยู่เลยเพื่อนเนี่ยเขาเขาขนของประมาณนี้นะครับ สูงมากสองเมตรผมว่าดีไม่ดีเลยเกินน่าจะเกินสองเมตรสามสิบด้วยซ้ำนะครับสูงมากคันนี้ เนี่ย แล้วที่สำคัญครับ คันนี้แต่งมาเป็น ล้อใต้เพลาครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่ามันเสียงดี มันสนุกขนาดไหนนี่เขาแต่งมาสวยมากนะ นี่ ใครขายวิ่งไกลๆนี่ใช้คันนี้แบบเฟี้ยวๆเลยเพื่อน อ่ะมาดูภายในมีเบาะขาดนิดหน่อยนะตามสภาพนะครับขายราคานี้เลย สองแสนกับเก้าพันเอาไปใช้เลยเพื่อนเนี่ยไม่ต้องคิดเยอะนะครับเนี่ยสามแสน เจ็ดหมื่นหกพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองกิโลเมตรที่ใช้ไปขายอยู่ที่แค่สองแสนกับเก้าพันตามสภาพครับ หัวเกียร์เท่ๆอย่างนี้นะครับ <laughs> มาดู ว่ามันเท่ยังไงเอานะฟังเสียงนะ เฟี้ยวไหมเพื่อนเฟี้ยวไหมคันนี้บอกเลยสองแสนเก้าพันเอาไปใช้เลยครับเพื่อนๆไม่ต้องคิดเยอะ เอาไปใช้ครับหัวเกียร์ไม่กี่บาทเนี่ยหลักเจ็ดแปดร้อยนะครับ ซื้อหัวเกียร์สวยๆมาใส่ได้เลย ว้าวมากเพื่อนๆทั้งสามคันนะครับ อ่าทวนนิดนึงคันนี้ที่เทพๆเนี่ยก็คือเท่ๆเนี่ยแต่ง หล่อๆเนี่ยนะครับ คันนี้กล่องประมาณสองเมตรสามสิบได้นะครับขายที่สองแสนเก้าพันเป็นราคาพิเศษนะครับ คันนี้สามแสน นะครับสามแสนสี่หมื่นเก้าพันเป็นราคาล้างปล่อยเหมือนกันครับ เป็นราคาล้างแล้วปล่อยเหมือนกันครับ เอาไปใช้เลยครับ Isuzu มีคันเดียว คันนี้เสริมแหนบมาพอสมควรเลยนะครับแต่เป็นล้อธรรมดา นะครับเป็น หนึ่งจุดเก้า คันนี้ขายอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทหนึ่งแปดเก้าครับขายแบบล้างแล้วปล่อยครับ เพื่อนๆสนใจคันไหนแคปหน้าจอมาด่วนๆเลยมีแค่สามคันสุดท้าย ในส่วนของอาทิตย์นี้นะรถเข้ามาที่เท่อย่างเงี้ยสวยๆอย่างเงี้ยให้เรามาเลือกกันโอเคสำหรับคลิปนี้ไปแล้วเพื่อนสวัสดีครับ